1 2 3เอาเลยใช่ไหมคะสวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วที่มิตซูรถสวยกับน้องลูกตาลแซ่บ แซ่บจริงๆเลยวันนี้นะคะปากอ่อนมากเลยอ่ะวันนี้บอกเลย <laughs> วันนี้นะคะก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับ รีวิว Xpander อีกแล้วนะจ๊ะวันนี้นะคะก็มี Xpander กระจังหน้า และหลังคาใดๆคันนี้ก็คือจัดหนักอีกแล้วนะจ๊ะมาก่อนที่จะเข้าไปชมรถทางด้านในนะคะฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้คนสวยด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็คือแบบว่า
ดีดครับ
<laughs> วันนี้เด็ดใช่ไหมโอเคได้เลยค่ะงั้นเราไปชมกันเลยว่า คันนี้เราแต่งจัดหนักยังไงบ้างไปเลย เรามาดูกันเลยนะคะในส่วนหน้านี้ก็คืออีกแล้วนะคะกับกระจังหน้ามินิอัลพาร์ดตอนนี้ก็คือกำลังเป็นที่นิยมอย่างรุนแรงและ จะบอกว่ายังไงเดียคือฮิตอะมันแบบเป็น popular มากๆเลยในตอนนี้นะคะกระจังหน้าดำนะคะตัดกับตัวรถสีขาวมาในโลโก้มิตซูสีแดงแบบนี้เลยนะจ๊ะทุกคนจ๊ะอ่ะตากล้องซูมเข้ามาค่ะให้เห็นกันชัดๆไปเลยว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะกับการแต่งของคันนี้นะจ๊ะ ตัวต่อไปนะคะนั่นก็คือเป็นโลโก้ Xpander นะคะโลโก้ Xpander ตรงนี้นะคะก็เป็นสี ดำนะคะ <laughs> ตัดกับตัวรถนะคะสิคะมันมีเสียงไงเรามันมีจุดสนใจอยู่ตรงนั้น เอาใหม่เอาใหม่ ไม่เอาใหม่ต่อเลยนะคะ เรามาดูในตัวของตัวต่อไปนะคะพามาชมกันที่ตัวนี้เลย เปิดให้เห็นกันเลยชัดเจนนะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะก็คืออยู่เย็น เลิกงานละเพลียเลยอยากกินเบียร์กับเธอค่ะเลยมารีวิวกันนะคะทำงานก่อนนะคะ อ่ะตัวนี้นะคะก็คือเป็นตัวไฟนะคะ LED นะคะที่เราก็เปลี่ยนให้นะคะ ทำไมต้องเปลี่ยนไฟตรงนี้นะคะบอกเลยเนี่ยค่ะทุกคนค่ะดึกๆแบบนี้นะคะมองเห็นหน้าตากล้องแบบชัดเจนมากเลยค่ะ <laughs> ไฟตรงนี้นะคะเป็นไฟ LED ที่จะส่องสว่างในเวลากลางคืนนะคะแล้วก็ทำให้การขับขี่ในเวลากลางคืนเนี่ยจะปลอดภัยมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในกรุงเทพหรือต่างจังหวัดนะคะนี่เลยโอ้เป็นไงคะกับไฟตัวนี้ LED mini lens กันไปเลยอ่ะเราพามาดูในส่วนของเจ้าตัวต่อไปกันบ้างนะคะให้ชมกันข้างหน้าได้ไหมคะพามาดูข้างหน้าได้ไหมคะขอบคุณค่ะข้างหน้านี้นะคะคือบอกเลยว่าเป็นชุดแต่งรอบคันนะคะที่เราก็ตกแต่งให้ตาม เสียง request ของคุณลูกค้านั่นเองนะคะนั่นคือ Sport Rider M นะจ๊ะชุดแต่งชุดนี้นะคะมาในชุดแต่งแบบสีดำแบบนี้นะมีตัดคลิปแดงตรงนี้ใดๆเลยนะจ๊ะ พร้อมกับโลโก้แล้วก็ ตัวนี้เป็นตัวไฟตัดหมอกมาเลยนะคะมันคือ บวกกับตรงกระจังหน้าตรงนี้นะคะ พร้อมกับชุดแต่งตรงนี้มันมีความสปอร์ตมากๆเลยสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ และอีกหนึ่งไฮไลท์ที่อยากจะพาทุกท่านไปดูนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นั่นก็คือการ wrap หลังคาดำนั่นเองนะจ๊ะเป็นสติกเกอร์ที่ wrap รถโดยเฉพาะนะคะ ที่เราก็คัดสรรมาให้คุณลูกค้าได้อะ ดีมากๆเลยทีเดียวนะจ๊ะ
เซลล์ขี้โม้
<laughs> นี่เลยนะคะนี่ค่ะ เป็นยังไงคะสวยไหมคะ คือรถสีขาวตัดกับสีดำแบบ คือดุมากแล้วมีความสปอร์ตใดๆ มากๆเลยสำหรับเจ้าคันนี้สำหรับลูกค้าที่ชอบนะคะ wrap หลังคาดำกระจังหน้าดำอ่ะสเกิร์ตขาวตัดดำตัดแดงไปอีกเป็นยังไง มีความหล่อเหลาเอาการมากเลยสำหรับเจ้าคันนี้นะคะอ่ะพามาดูในส่วนของตัวข้างๆกันบ้างนะคะด้านข้างนะคะไม่ใช่ข้างๆ <laughs> ด้านข้างรถ <laughs> ด้านข้างรถยนต์นะคะ อ่ะเรามาเริ่มกันจากข้างหน้าเลยนะคะ นั่นก็คือเจ้าตัวล้อตรงนี้นะคะ เป็นล้อแม็กนะจ๊ะลายใบพัดขอบ 17 นั่นเองนะจ๊ะมาในล้อ 17 นะคะ คุณลูกค้าสามารถที่จะเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนล้อยางเป็นล้อ 18 ได้นะคะ แต่ว่าก็ต้องมีการเซ็ตช่วงล่างใด ๆ กันอีกสักนิดนึงนะคะ เพื่อให้มีความเขาเรียกว่าอะไรเกาะถนนมากยิ่งขึ้นนะคะ เปลี่ยนแม็กแล้วนี่คือเต็มซุ้มมากเลยนะทุกคนค่ะ มันก็จะมีความงาม อันนี้แล้วแต่คุณลูกค้าเลือกเลยนะคะ แต่ถ้าใครอยากเปลี่ยนแม็กกับเราก็ติดต่อมาได้เลยนะจ๊ะ inbox เข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ราคามิตรภาพที่สุดแล้วนะคะ เพราะว่าเซลล์คนนี้เขา
มิตรภาพไทยลาว
<laughs> อ่ะมาดูในส่วนของตัวต่อไปขออนุญาตเปิดไฟอีกรอบหนึ่งนะคะ ขอพามาดูในส่วนของตัวนี้ก่อน นั่นก็คือเจ้าเบ้ามือจับนะคะ ของเรานี้มาในสีดำนะคะ เป็นสีดำด้าน ตัดกับตัวรถอย่างดีมากๆเลยนะจ๊ะ บอกเลยว่าเจ้าตัวนี้ก็คือไม่ได้แค่มีความงามอย่างเดียวนะคะ เขาก็ยังมีประโยชน์อีกด้วย เวลาที่คุณลูกค้าเปิดประตูนะคะ ก็จะทำให้ไม่เป็นรอยมือนั่นเองนะจ๊ะ ดีด้วยนะจ๊ะ สวยด้วยนะจ๊ะ อ่ะ เรามาดูในส่วนของตัวต่อไปกันบ้างนะคะ นั่นก็คือคิ้วกันศาสตร์หลายคนถามตาลเข้ามานะคะ ว่าคิ้วกันศาสตร์เนี่ยเอาไว้ทำอะไรนะคะ นอกจาก
โอ้ผมอยากเห็นหน้าคนถามจังเลย
<laughs> นะคะที่จะ มีความงามเป็นการตกแต่งแล้วนั้นนะคะเขายังเอาไว้กันฝนสาดด้วยนะคะ ทุกคนค่ะเวลาที่มีน้ำมีอะไรมาแบบฝนตกหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่มันก็จะไม่เข้าไปข้างในตัวรถของเรานั่นเองก็จะทำให้ไม่เปียกนะจ๊ะไม่ต้องใช้ผ้าเช็ดเหมือนหนูนะ <laughs> หนูใช้ผ้าเช็ดตลอด <laughs> อ่ะโอเค เราพาไปดูในส่วนของตัวต่อไปกันบ้าง ขอพาไปดูด้านหลังก่อนที่จะเข้าไปด้านในแล้วกันนะคะอ่ะ ข้างหลังของเจ้าคันนี้นะคะ นี่เปิดอีก มีความงามใดๆบอกเลยว่ามันงามมากจริงๆนะคะ เพราะว่าชอบตรงเดียวเลยนะคะ ตรงโลโก้มิตซูสีแดงนั่นเองนะคือเด่นเป็นสง่าราศีมากเลยคันนี้ เพราะว่าคันอื่นนี่เขาก็ไม่ได้เปลี่ยนโลโก้แต่คันนี้ก็จัดสีแดงให้ไปเลยด้วย อ่ะเราพามาดูในส่วนของตัวนี้นะคะ เป็นไฟนะคะจากทางด้านหลังนะคะ ไฟตัวนี้นะคะ เป็นไฟ LED แนวนอน ตรงนี้เป็นไฟอะไรคะไฟเลี้ยว
ฮะ
ไฟเลี้ยวนี่ไฟเลี้ยวนี่ไฟเลี้ยวอยู่นี่ ไฟ T-shape นี่คือ T-shape นะคะ เป็นไฟอันนี้คือไฟเลี้ยวนะจ๊ะอ่ะฮะอันนี้คือไฟอะไรคะ
ไปถอยหลัง
โอเค ไฟถอยหลัง LED นะจ๊ะตากล้องขอบคุณนะคะที่ช่วยหนู <laughs> โอเค เป็นไงคะคือไฟตรงนี้นะบอกเลยว่ามีความชัดเจนมากเลยนะคะ เวลาที่รถคันหลังนะคะ เห็นเรานะคะ จาก ด้านหน้าเนี่ยคือเห็นนะเขาจะไม่มาตำเราแน่นอนเขาเรียกว่าตำดากนั่นแหละ <laughs> เขาไม่ตำแน่นอนนะเพราะไฟเรามีความชัดเจนแล้วก็มีความสวยงามคือเพื่อนๆที่เห็นก็คือร้องว้าวแน่นอนนะคะอ่ะมาดูในส่วนของตัวต่อไปกันบ้างนะคะนั่นคือตัวสเกิร์ตทางด้านหลัง Sport Rider M ที่มาในท่อเหลี่ยมคู่แบบโอเคเรามาดูในส่วนของตัวต่อไปตัวนี้นะคะนั่นคือเซ็นเซอร์ถอยนะคะ เราก็จัดให้ด้วยสำหรับเจ้าเซ็นเซอร์ถอยเป็น 4 จุดกันไปเลยนะคะ เวลาที่คุณลูกค้าถอยรถเนี่ยเขาก็จะมีเสียงเตือนติ้ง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 แบบนี้เลย มีเสียงแบบเสียงดัง แถมยังไป เตือน แล้วก็หน้าจอแสดงผลทางด้านหน้าจอ Android ของเราอีกด้วยนะจ๊ะ บอกเลยว่าเลิศมากๆอ่ะพามาดูพอเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับด้านหลัง <laughs> พามาดูนะคะในส่วนของตัวต่อไปนั่นก็คือภายในนะคะ เราจะเริ่มจากทางด้านหน้าก่อนนะจ๊ะอ่ะขออนุญาตเปิดรถด้วย เปิดอีกแล้ว ภายในรถนะคะ คือเปิดมาปุ๊บก็คือเห็นเลยเห็นชัดเจนก่อนอะไรเราก็ต้องมองข้างล่างก่อนนะคะ นั่นก็คือเจ้า Scuff Page นั่นเองนะจ๊ะ เป็นXpander นะคะ Scuff Page ตรงนี้นะคะ ก็สามารถที่จะเอาไว้แบบว่าเวลาคุณลูกค้าก้าวขึ้นรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายนะคะ ก้าวขึ้นรถไปปุ๊บมันก็จะไม่เป็นรอยนะจ๊ะ นอกจากจะเอาไว้แบบมีความประดับประดาในความงามแล้วนั้นก็ยังมีประโยชน์ใดๆอีกด้วยนะจ๊ะอ่ะเรามาดูในส่วนของตัวต่อไปนะคะ พามาดูกันเลยสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ นั่นก็คือพรมนะคะ พรมนี้ก็คือ พรม VIP นั่นเองนะจ๊ะของเราวันนี้นะคะ เลือกเป็นตัว สีแดงนะคะ
ดำได้แดงจ้ะ
อ้าว <laughs> สีดำอ่ะได้แดง เมื่อกี้ไม่ได้เปิดไฟนะ มองไม่เห็นขอโทษด้วยนะคะ <laughs> มาใน <laughs> สีดำได้สีแดงตากล้องเดี๋ยวโดน นี่หลายป่องแล้วนะ <laughs> พักก่อนนะอย่าเพิ่งแกล้งหนูนะคะ โอเค เรามาดูในส่วนของตัวต่อไปกันบ้างนะคะ ขอพา ทุกท่านไปชมนะคะ ในส่วนของตัวนี้เลยนั่นก็คือจอหน้านะคะ เป็นจอ Android นะคะ สามารถที่จะ ฟังเพลง เปิด YouTube มีแมป GPS ใด ๆ นะคะ Entertainment ครบครันได้จากหน้าจอนี้นะคะ และยังมีกล้องบันทึกหน้าให้อีกด้วยนะจ๊ะ และยังไม่พอเท่านี้นะคะ ก็ยังมาพร้อมกับหน้าจอ กลาง 14 นิ้วกันไปเลยก็คือใหญ่นะ แต่ไม่ได้ใหญ่เหมือนหน้าหนูนะ เพราะว่าหนูหน้าเล็กแล้วก็หน้าเรียวด้วย <laughs> เอาอะไรมามั่น แหวนนะคะ เอาแหวนมามั่นจำมาไว้ <laughs> เราไปดูเลยนะคะ ในส่วนของหน้าจอ
ว่าไม่น่าจะได้กินเบียร์น่าจะดูดแล้วแหละ น่าจะดูดหน่อย
เราไปดูในส่วนของจอกลางกันบ้างนะจ๊ะ จอกลาง 14 นิ้วใหญ่ๆเลยตากล้องก็ช่วยกันทำมาหากินนิดนึงค่ะ ขอบคุณค่ะ ใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เราก็จัดให้ไปเลย สำหรับจอกลางนะคะ มีประโยชน์ยังไงสำหรับเจ้าจอกลางตัวนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มีเด็กเล็กนะคะ สามารถที่จะเปิด YouTube ดูการ์ตูนอะไรก็แล้วแต่นะคะ เพื่อที่จะดึงดูดความสนใจของเด็กน้อย เพื่อไม่ให้ไปกวนคนขับรถนะคะ แล้วก็ยังเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ของคุณลูกค้าอีกด้วย มีประโยชน์มากๆเลยนะจ๊ะตัวนี้ <laughs> โอเค และ พามาดูในอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่เราก็ใส่เป็นบริการเสริมไปให้เลยนะคะนั่นก็คือนี่เลย เขาอาจจะเรียกว่าเป็นการอัปเกรดเพิ่มเติมนะคะ แบบเรียกหารถนะคะ ไม่ว่าจะจอดรถอยู่ในห้างนะคะ ต้องอยู่ชั้นเดียวกันนะคะ ถึงจะหากันเจอนะ ถ้าอยู่กันคนละชั้นไม่เจอแน่นอนนะคะ แล้วก็กดไปเลยนะคะ กดเปิดนี่เขาก็จะมีเสียงเตือนมีไฟใดๆแบบนี้เลยอ่ะอีกทีนึงให้ชัดเจนอีกทีนึง นี่เป็นไงคะ <laughs> โอเคพอแค่นี้ก่อนนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ เราก็จัดให้ไปด้วยนะคะ เป็นการเป็นไฟ welcome light แล้วก็เรียกหารถนะคะ เพราะว่าจะมีเสียงเตือนอีกด้วยเวลาที่เรากดรีโมทแบบนี้ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับเจ้าคันนี้คือจัดหนักมากเลยนะ จัดเต็มกระจังหน้ามินิอัลพาร์ดจัดจอหน้าจอกลางให้สเกิร์ตรอบคันพรม VIP เซ็นเซอร์ถอยกล้องบันทึกหน้าใดๆ ทุกอย่างคือจัดมาให้ครบครันมากๆเลยสำหรับเจ้าคันนี้และไฮไลท์นั่นก็คือ อะไรเอ่ย wrap หลังคาดำนั่นเองนะคะทำให้รถโดยรวมแล้วมีความดุดันของสีขาวตัดกับตัวรถสีดำและโลโก้สีแดงนั่นเองเหมือนโลโก้มิตซูของเสื้อเรานะจ๊ะบอกเลยว่าคันนี้คือจัดหนักมากๆถ้าคุณลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจที่จะมาจัดหนักเจ้าคันนี้นะคะ บอกเลยว่าราคาค่าตัวของน้องเขานะคะ สีขาวมุกนะคะ เสนอราคาอยู่ที่ 900,000 กับอีก 5,000 บาทเท่านั้นเองนะจ๊ะเป็นสีขาวมุกแบบสวยงามมากมาจากโรงงานสวยงามเหมือนคนขายเลยอะไรประมาณนี้นะจ๊ะ ในส่วนของของแต่งนะคะ ถ้าคุณลูกค้าคนใดนะคะ อยากได้จุดไหนหรือว่าไม่ใช้จุดไหน อยากได้จุดไหนเพิ่มเติมอยากเปลี่ยนจุดไหนเป็นอะไรก็แล้วแต่ ตามความต้องการของคุณลูกค้านะคะ ก็บอกเราได้นะคะ ทัก inbox เข้ามา พูดคุยกันได้นะคะ ไม่ซื้อไม่ว่านะคะทักเข้ามาคุยกันก่อนนะคะ เพราะว่าชอบคุยมากๆเลยค่ะ ยิ่งได้สักหนึ่งกระป๋องสองกระป๋องเย็นๆก็ยิ่งอยากคุยมากเลยนะจ๊ะโอเคสำหรับ EP หน้านะคะ เราจะพาไปดูเจ้า Xpander สีอะไรแล้วก็ตกแต่งแบบไหนบ้างก็ฝากติดตามน้องลูกตาลคนสวยด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ เราพบกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ